เคยสงสัยกันไหมครับ ถ้าเรามีงบเพียงแค่ 50,000 บาท เราจะเลือกรถรุ่นไหนได้บ้าง สำหรับวันนี้นันมีรถอยู่ 4 รุ่นให้ท่านผู้ชมลองเลือกกันนะครับ 4 รุ่นนี้ใช้งบเพียง 50,000 บาทเท่านั้นเอง สำหรับรถรุ่นแรกที่นันจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็น Isuzu Mu X ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ Mu X ตัวนี้นะครับ ก็ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่ 52,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับที่ต้องการรถแต่จำกัดงบประมาณในการดาวน์นะครับ ก็จะแนะนำรุ่นนี้เลยครับ ใช้งบน้อยนะครับ ผ่อนสบายๆ ยาวๆนะครับ 7 ปี สามารถเลือกรับรถได้นะครับ ตั้งแต่รุ่น Active Elegant และ Ultimate ตัวท็อปสุดของเรานะครับ ใช้เงินเริ่มต้นที่ 52,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับรุ่น 4 ประตูยกสูง ก็จะใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะครับสำหรับรุ่น 4 ประตูยกสูงนี้ก็จะมีหลากหลายเกรดนะครับ ก็จะมีทั้งเกรด LDA เกรด Z เกรด ZP และเกรด M นะครับสำหรับรุ่น 4 ประตูยกสูงก็มีหลากหลายสีสันให้เลือกนะครับ สามารถเข้ามาเลือกรับชมหรือเลือกทดลองขับกันก่อนได้นะครับ ออกรถเริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะครับ สำหรับรถ รุ่น X Series ก็จะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมตลอดกาลนะครับสำหรับรถ X Series นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 2 เกียร์ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับ X Series ก็จะใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่ 35,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ และใหม่ล่าสุดนะครับ X Series ในปี 2023 นี้ก็จะมีสีเทาแลมโบเพิ่มขึ้นมานะครับ ลูกค้าสามารถเลือกรับได้นะครับ มีทั้งสีขาวมุก สีดำ และสีเทาแลมโบนะครับ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็จะเป็น รุ่นยกสูง 2 ประตูนะครับ รถรุ่นนี้นะครับได้ความนิยมสูงมากเพราะออปชั่นได้และราคาถูกมากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับใช้เงินเริ่มต้นออกรถ 15,000 บาทเท่านั้นเองนะครับและมาพร้อมกับค่างวดที่แสนจะเบาผ่อนง่ายๆ สบายๆนะครับ สามารถเลือกรับเป็นเจ้าของได้ทุกอาชีพทุกรายได้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม หรือเข้ามาชมรถจริงกันก่อนได้นะครับ รถรุ่นนี้มีทั้งหมด 5 สีให้เลือกนะครับ สามารถเลือกรับได้ทุกสีราคาเท่ากันนะครับ เลือกเข้ามาชมและทดลองขับได้นะครับ